เราต้องมามองในแง่ดีผมบอกแล้วว่าต้องมามองในแง่ดีเดี๋ยวเรามาดูว่าคนเก่ามีโอกาสได้ใช้ต่อแต่ คนใหม่ล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นี่ครับ สำหรับคนใหม่ผมแยกมาเป็นข้อๆว่าถ้ามันเลื่อนออกไปมันจะส่งผลดีกับท่านอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ ไม่เคยมีบัตรสวัสดิการมาเลยนะครับคนที่มีบัตรเก่าผมไม่เป็นห่วงเพราะว่าท่านเนี่ยมีบัตรเก่าอยู่แล้วท่านก็ลงทะเบียนต่อถูกไหมท่านลงทะเบียนต่อเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่อยู่ณขณะนี้ติดตามชมผมอยู่ณขณะนี้ท่านจะอยู่ใน2กลุ่มคือกลุ่มคนกลุ่ม มีบัตรเก่าอยู่แล้วลงทะเบียนต่อและกลุ่มคนที่ไม่เคยมีบัตรมาลงทะเบียนใหม่แล้วท่านก็จะกลายเป็นกลุ่มใหญ่คือกลุ่มที่จะได้รับสวัสดิการอันใหม่นี้ทั้งหมดทุกคนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่ติดตามผมอยู่ได้รับสวัสดิการใหม่ทุกคนสาธุด้วยเลยนะครับ ถ้าใคร ติดตามผมอยู่ตลอดแล้วเมื่อถึงวันประกาศผลนะครับแล้วท่านผ่านเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าโอ้โหติดตามนะครับนายเอกมาตลอดจนเนี่ยผลออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะดีใจเป็นอย่างมากเลยว่าท่านได้รับรู้ข่าวสารที่ ตรงนะครับแล้วก็เจาะลึกนะครับตอบทุกประเด็นปัญหาสงสัยเลยแล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าในต่อไปจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่ามองเฉพาะ วันนี้ มองเฉพาะวันพรุ่งนี้ผมมองต่อไปถึงเดือนหน้าปีหน้าแล้วนะครับสำหรับ การรายงานข่าวของผมตรงนี้ไม่ใช่ว่ามีข่าวอะไรจากทางภาครัฐหรือข่าวอะไรจากทางหนังสือพิมพ์ผมก็มานำพูดไป อย่างนั้นไม่ใช่นายเอกแน่นอนนายเอกจะต้องมีการวิเคราะห์เจาะลึกแล้วก็แยกประเด็นออกมา ตอบถามข้อสงสัยนะครับตรงนี้แล้วก็รับอาหารสมองกันไปเพิ่มเติมทุกๆวันทุกๆวันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมมาดูว่า นะครับเรื่องที่จะส่งผลดีกับเรานะครับถึงประกาศผลช้าก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ทำงานของเราต่อไปนะครับเราอย่ามาหวังอะไรตรงนี้นะครับมากมายแต่มันเป็นสิทธิ์ของเราผมบอกเลยว่าเป็นสิทธิ์ของท่านท่านก็ต้องรับเอาไว้แต่ไม่ใช่ว่า เราจะทำงานอย่างเดียวไม่ได้ขอใช้สิทธิ์ของทางภาครัฐเลยนะครับไม่ได้นะท่านต้องมาใช้สิทธิ์นะครับท่านต้องมาใช้สิทธิ์นะครับเมื่อส่งผลดีกับเราเพราะเขาเลื่อนออกไปเนี่ยอย่างไรก็คือข้อที่1ผมแยกมาเป็นข้อๆก็คือเขาจะได้มีเวลาในการคัดกรองคนที่จนจริงๆนะครับไม่มีคนรวยมาแทรกเหมือนในครั้งก่อนผมบอกเลยว่าครั้งก่อนเนี่ย คือเห็นแล้วก็น้ำตาซึมนะครับใส่ทองเส้นใหญ่นะครับเป็นเจ๊เลยแหละเป็นเจ๊เลยแหละหิ้วกระเป๋าราคาแพงนะครับถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อของไปรูดซื้อสินค้าอย่างเนี้ยนะครับมันกลายเป็นภาพอย่างนั้นออกมานะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเขาก็ได้ดำเนินการแก้ไขตรงนี้แหละนะครับแต่ทีเนี้ยมันก็ทำให้การตรวจสอบเนี่ยละเอียดมากยิ่งขึ้นและการทำงานเลยล่าช้าออกไปตรงนี้เราก็ ถ้ามองอีกมุมนึงนะครับ ไม่ได้ต่อว่าว่าทำไมช้าหรืออะไรเงี้ยมองว่าอ่ะมันก็ ได้คนที่มีรายได้น้อยจริงๆเข้ามานะครับมันก็ส่งผลดีกับเราจำนวนอาจจะน้อยลง จำนวนอาจจะน้อยลงนะครับเพราะว่าเขาคาดการไว้ว่า17ล้านที่จะผ่านเกณฑ์ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับผมบอกไว้เลยว่าตามคาดการณ์เนี่ยคือ17ล้านคนแต่ถ้าตรวจสอบละเอียดแบบนี้ อาจจะไม่ถึงนะครับ และเมื่อจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์น้อยลงก็จะมาเข้าในข้อที่2นะครับข้อที่2ผมวิเคราะห์ไว้ว่า จะส่งผลต่องบประมาณเพราะงบประมาณเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้วสำหรับ คนใหม่แล้วก็ลงทะเบียนใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คืองบประมาณในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันพัวพันมาตั้งแต่ ปี65เพราะว่าปีงบประมาณมันไม่ได้เป็นเดือนมกรานะครับทุกท่านมันจะเริ่มตั้งแต่ตุลาคมของปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเขาอนุมัติเงินมาเรียบร้อยแล้วว่าใช้วงเงินเนี่ยประมาณ 60,000 ล้านนะครับ 60,000 ล้านทีนี้จะส่งผลดีอย่างไรนะครับ ถ้ามีจำนวนคนน้อยลงวงเงิน จะสามารถอัดฉีดได้มากยิ่งขึ้นนะครับจะสามารถอัดฉีดได้มากยิ่งขึ้นแต่ในกรณีแรกหรือครั้งแรกที่เขาจะให้ในสิทธิ์ใหม่เนี่ยนะครับ วงเงินน่าจะเป็นเท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มไปเลยนะครับมี2กรณีคือ จะได้200ถึง300บาทเท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มเป็น700ไปเลยอันเนี้ยจะต้องมาดูของจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์ถ้าคนน้อยลงผมบอกเลยว่าโอกาสที่ท่านจะได้รับ700เนี่ย มีสูงเลยนะครับที่ได้รับ700เนี่ยมีสูงเลยนะครับเพราะว่าจำนวนคนมันน้อยลงแต่เงินงบประมาณเนี่ยเขามีเพิ่มให้มากขึ้น จากเมื่อครั้งก่อนเนี่ย 13.2 ล้านเนี่ยเขาให้ไปแค่ 40,000 กว่าล้านนะครับไม่ถึง 50,000 ล้านนะครับหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยงบประมาณใช้ไปตรงนั้นแต่ว่าปี 65 ที่ผ่านมานะครับงบประมาณอนุมัติมาเนี่ย 60,000 ล้านสำหรับคนลงทะเบียนใหม่เนี่ยนะครับ และคาดว่าถ้า จำนวนคนน้อยลงนะครับก็จะสามารถอัดฉีดเงินเนี่ยเข้ามาในรายหัวเนี่ยหรือมาตรการต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและ มันจะมาพัวพันกับหัวข้อที่3ก็คือมาตรการช่วยเหลืออาจจะมีเพิ่มขึ้นและก็ให้ตลอดไปสำหรับในเรื่องของการเพิ่มเงินรูดซื้อสินค้าอันนี้ท่านต้องติดตามนะครับไม่ใช่ว่าเรา ได้รับสิทธิ์แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันรูดซื้อได้เท่าไหร่ท่านก็จะต้องเช็คต้องติดตามนะครับเขาอาจจะให้500หรือเขาอาจจะให้เป็น700ไปเลยแล้วก็ให้ไปตลอดเลยสำหรับโครงการใหม่นี้นะครับตรงนี้แหละ ถ้ามันช้าออกไปมันก็อาจจะส่งผลกับวงเงินตรงนี้ได้นั่นเองนะครับทีนี้ มันจะมาในหัวข้อที่4ที่ผมวิเคราะห์ออกมาว่า ท่านก็ไม่ต้องกลัวว่าโครงการเขาจะล้มเลิกออกไปนะครับมันจะพัวพันไปถึงรัฐบาลหน้าแน่นอน หรือผู้บริหารชุดใหม่อย่างแน่นอนแต่ผมก็ไม่ทราบได้ว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้หรือเปล่า มันถึงได้มีการเลื่อนการประกาศผลอะไรออกไปมันอาจจะมีการพัวพันนะครับหรือมีการส่งผลนะครับในเรื่องของคะแนนเสียงต่างๆของประชาชนเพราะว่าจำนวนของผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้ 19 ล้านจุด6นะครับ19 ล้าน6แสน4หมื่นคนที่เป็นติ๊กเครื่องหมายถูกมาแล้ว นะครับ1อันนะครับที่เป็นติ๊กเครื่องหมายถูกมาแล้ว1อันนะครับ นี่แหละ 19.6 ล้านตรงเนี้ย มันจะส่งผลต่อ ผลการเลือกตั้งหรือเปล่าตรงนี้แหละนะครับตรงนี้แหละมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดแต่ ทุกท่านก็ไม่ต้องห่วงว่าถ้ามีผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาเขาจะ ปรับอะไรของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงนะครับบอกได้เลยว่าไม่มีการปรับลงอย่างแน่นอนมีแต่จะดันขึ้นดันขึ้นนะครับดันวงเงินขึ้นนะครับไม่มีปรับลดแน่นอนเพราะว่าค่าครองชีพตอนนี้ วงเงินเก่าเนี่ย200-300 บาทเนี่ย มันไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับเอากันจริงๆอ่ะนะครับ ดูกับกันตามสภาพจริงนะครับดูกันตามสภาพจริงไม่ใช่ว่าดูแต่ตัวเลขนะครับดูตามสภาพจริงดูจากสภาพสังคมนะครับแล้วก็เศรษฐกิจในปัจจุบัน 200-300 บาทไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับรัฐบาลสมัยหน้า หรือผู้บริหารสมัยหน้า เขาพิจารณาเพิ่มให้อย่างแน่นอนแต่ว่าต้องดูว่ามันจะเอาวงเงินอะไรตรงไหนมาใช้นี่แหละที่บอกว่ายิ่งช้าออกไปยิ่งตรวจสอบละเอียดคนที่จะผ่านยิ่งน้อยลงนะครับเมื่อคนที่จะผ่านน้อยลงผมสรุปเลยว่ามันจะส่งผลดีกับคนที่ได้รับสวัสดิการใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินอาจจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ว่าจะเป็นมาตรการต่างๆที่จะช่วยเหลืออัดฉีดเข้ามา น่าจะมีเพิ่มขึ้นเพราะว่า วงเงินเขาอนุมัติมาแล้ว 60,000 ล้านถ้าจำนวนคนน้อยลง ก็จะมีเงินเหลือในการอัดฉีดเข้าไปแล้วก็เพิ่มสวัสดิการใหม่เข้าไปนั่นเองนะครับก็จะมีวงเงินให้ผู้บริหารเนี่ยบริหารจัดการได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ น่าจะ รอกันไปต่อนะครับรอกันไปต่อนะครับแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับทุกท่านนะครับไม่ต้องซีเรียสว่า ตอนนี้นะครับมันก็จะมีหลายๆเรื่องที่เข้ามากับทางภาครัฐนะครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันผม